สวัสดีครับโชคเก้าชั้น FAMILY นะครับวันนี้ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาดูต้น โชคเก้าชั้นไม้แบล็กนะครับที่เปิดสี เป็นไม้ ลักษณะทรง รูปทรงปลายหอกนะครับแล้วก็มีเปิด ด่างนะครับ เป็นสลับ เขียวขาวนะครับ เป็นสเตียทั่วใบเลยนะครับ ก็มียอดใหม่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมาดู รากนะครับรากอากาศนะครับ สังเกตนะครับ รากอากาศข้างล่างนะครับก็มี จำนวน ก็ถือว่า มีรอบโคนนะครับ ตอนนี้เรามาให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะทำการยกยอดนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขา ได้แตกหน่อใหม่นะครับ วันนี้เรา นำมาให้ชมก่อนนะครับการยกยอดต้องรอให้ยอดใบนี้เขากลางก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการยกยอดนะครับ มาดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะ ใช้แสงแฟลชหน่อยนะครับเพราะว่า บรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้ ครับรากเขาก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับ ต้นนี้นะครับ ก็ดูลักษณะรูปทรงคอ ตรงโคนนะครับก็กว้างนะครับ พร้อมที่จะ ยกยอดนะครับแล้วก็มาดูใบครับ ใบมีลักษณะเขียวมันวาวนะครับ ต้นนี้ไม่ได้ดำทะลุหลังใบนะครับ เป็นลักษณะใบเขียวนะครับแต่ใบนี้นะครับก็มีความ ด่างออก แดงอิฐนะครับสีแดงอิฐนะครับ ใบล่าสุดนะครับคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของ ออกสีชมพูออกแดงนะครับ น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆ สีลาเวนเดอร์นะครับสีชมพูแดงๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคเก้าชั้น FAMILY เราก็ นำต้นไม้ โชคเก้าชั้นนะครับที่พร้อมยกยอดนะครับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำการยกยอดให้ท่านได้ชมนะครับหลังจากที่ต้องรอให้ยอดเขา โตเต็มที่นะครับให้กลางออกมาก่อนนะครับ ถึงทำการยกยอดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ